กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะใน EP ที่ 228 ค่ะพี่ๆนะ พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 228 ค่ะ วันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆน้องปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทนะคะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทนะคะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะ3องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307 ค่ะพี่ๆนะ0990641307 ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะน้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะถ้าพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีจะส่งให้ฟรีนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆ400 บาท3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ400 บาท3องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ๆ400 บาท3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะจากช่องดวงใจพระเครื่องนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ เริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆ <coughs> เริ่มรายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหลังค่ะ พระสมเด็จรายการแรกนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ ถัดไปรายการที่2ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่มั่นค่ะพี่ๆเนาะรายการที่2เป็นหลวงปู่มั่นค่ะ มูลนิธิหลวงปู่มั่นค่ะพี่ๆนะอำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ครบรอบ50ปีค่ะพี่ๆนะเขียนครบรอบ50ปีหลวงปู่มั่นนะคะพี่ๆถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆนะรายการถัดไปนะคะ หลวงพ่อปานทรงหนุมานค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อปานทรงหนุมานค่ะ หลวงพ่อปานทรงหนุมานรายการที่3ค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการที่4เลยค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการที่4นะคะ พระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะพระกำแพงซุ้มกอค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ พระกำแพงซุ้มกอรายการที่4ค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่5ค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่5ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆนะพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่6ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่6ค่ะ พระสมเด็จรายการที่6ค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่7ค่ะ พระสมเด็จรายการที่7ค่ะ ถัดไปรายการที่8ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่9ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหน้านะคะ ถัดไปค่ะพี่ๆนะรายการที่10ค่ะพี่ๆเนาะถัดไปรายการที่10นะคะพี่ๆ รายการที่10ค่ะพี่ๆนะพระสมเด็จ ปกโพค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เป็นพระสมเด็จปกโพค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่11ค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการที่12ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่12ค่ะพี่ๆนะรายการที่12ค่ะ ถัดไปรายการที่13ค่ะ หลวงพ่อไปค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อไปค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่14ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่14ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆนะพระปิดตาค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่14นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะถัดไปค่ะพี่ๆเนาะรายการที่15เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะรายการที่15เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเนื้อหาเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนะด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านฐานค่ะพี่ๆไปกันต่อค่ะพี่ๆนะไปกันต่อค่ะ รายการที่16ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ พระหลวงพ่อเงินรายการที่16นะคะพี่ๆไปกันต่อที่รายการที่17ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ ถัดไปรายการที่18ค่ะ รายการที่18นะคะ ถัดไปรายการที่19ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ หลวงพ่อสว่างค่ะพี่นะ หลวงพ่อสว่างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ทำบุญอายุ 70 ปีค่ะ 2515 ค่ะพี่ๆนะทำบุญอายุ 70 ปี 2515 ค่ะ ถัดไปรายการที่ 21 ค่ะ พระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะ พระพรหมปัญโยค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะ วัดสแกค่ะพี่ๆนะ วัดสแกค่ะ ถัดไปรายการที่ 22 ค่ะพี่ๆนะ พระพุทธชินราชค่ะพี่ๆเนาะ พระพุทธชินราชค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่ 23 เลยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ <coughs> รายการที่ 23 นะคะ ถัดไปรายการที่ 24 ค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่ 24 ค่ะ หลวงพ่อสอนค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อสอนค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ วัดดอนยาวน้อยค่ะพี่ๆนะ อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ รุ่นแรกค่ะพี่ๆหลวงพ่อสอนค่ะ รายการที่ 24 ถัดไปรายการที่ 25 ค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่ 25 ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินค่ะ พระราชธรรมภาภรณ์วัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆนะ วัดดอนยายหอมค่ะ นครปฐม 2506 ค่ะพี่ๆนะ 2506 ค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เมตตามหานิยมค่ะพี่ๆนะ เมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆเนาะ วัดบ้านไร่ค่ะ นครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ นครราชสีมาค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะ ด้านบนเขียนเจริญพรค่ะ ถัดไปรายการที่ 27 ค่ะพี่ เหรียญเหนือดวงค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่พระมหาศิลาค่ะพี่ๆน้องหลวงปู่พระมหาศิลาค่ะอายุ 75 ปีค่ะ เหรียญเหนือดวงนะคะพี่ๆไปกันต่อที่รายการที่ 28 ค่ะพี่ๆหลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆน้องหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ รุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ๆนะรุ่นปลดหนี้นะคะรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่ 29 ค่ะหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกงานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะที่ระลึกงานผูกพันธสีมาค่ะ วัดโคสิตารามค่ะพี่ๆนะวัดโคสิตารามค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ รายการที่ 29 นะคะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระนะคะมาแบ่งปันพี่ๆ29 รูป 29 องค์นะคะพี่ๆเนาะถ้าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ แอดไลน์ได้เบอร์โทรนี้เลยค่ะพี่ๆ0990641307 ค่ะพี่ๆนะ0990641307 ค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องให้ในราคา400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะ แพงกว่านี้น้องไม่ขายค่ะพี่ๆนะน้องปล่อยให้400 บาท 3 องค์ 1,000 บาทค่ะชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะพี่ๆนะยังไงน้องฝากกดไลค์กดติดตามนะคะพี่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลงคลิปทุกวันค่ะพี่ๆเนาะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะสวัสดีค่ะ